ยายนั่งอยู่โต๊ะยายเอาแม่ โต๊ะอยู่ตรงกลางโต๊ะลูกเออโต๊ะอยู่ตรงกลาง
น้องน้องกลาง
ค่ะ
น้องกอยนั่งนี่ก็ได้ลูก
ไม่แม่น่ะเป็นคนเอ่อให้เขาร้องเพลงให้เขาร้องเพลง
ค่ะอ่าอ่าพูดต่อลูกพูดไปเลย
วันนี้ก็มีโอกาสได้มางานนะคะที่ร้านน้องนุชนะคะ
สักเพลงหนึ่ง
ค่ะ
ร้านน้องนุชหลังคาเหล็ก แล้วก็ได้มีลงเวทีเสร็จก็ได้มีโอกาสมา
ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้มื้อนี้มีอย่างดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมเฮาจักน้อยเดี๋ยวมีอย่างลูก
อ่า กันสิมาร้องเพลงให้ฟังค่ะ <laughs> เอาเพลงฝากเพลงถึงยายกันแล้วกันเนาะค่ะ
ค่ะอ่าเชิญค่ะ ค่ะค่ะ
ยายอยู่บ้านนอก อยากเห็นหลานออกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปี ตกรอบหลายที บ่มีท้อ ห่างยายไกลบ้านมีหลักประกัน เพียงวุฒิชั้นมอ ไต่ฝันจนถึงวันรอยายดีใจบ่ที่หลานทำได้ เส้นทางดนให้ทุกก้าวฝ่าไป มีคนเมตตา ตำแหน่งนักร้องที่รอมา เหมือนเทวดา เปิดทางให้ ออกเทปเทื่อนี้ อยู่แกรมมี่พุ่นเด้คุณยาย เมื่อออกทีวีส่งไป ขอยายได้เตรียมใจรอ กินข้าวหลายๆเด้อยายสิได้แข็งแรง คอยเปิดทีวียามแลง นั่งแงงหลานอยู่หน้าจอ ได้ร้องเพลงดังหวัง เหมือนพบเส้นทางไปต่อ ยามใดเพลงหลานผ่านจอ ยายคงสิพอยิ้มได้ ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดี ความหวังเคยมี คงมาไกล ขอเพลงดังก้อง ได้เงินทองส่งน้องและยาย กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้ สร้างเฮือนให้ยาย หลังใหม่งาม งาม
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ม่วนบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องญาติธรรม มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีๆเนาะค่ะก็ได้นะเสียงฟังเสียงน้องกลาง ค่ะ อันนี้เพิ่นก็ได้ไปอัดเทปแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องญาติธรรมเขาเบิ่งในทีวีเนาะค่ะน้องกลางนี่ถ้าอยากได้ฟังเสียงน้องกลางได้อัดเพลงแล้วก็หาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะอยู่ทุกเซเว่นมีขายค่ะ
อ่า ทุก
ค่ะ
อ่า ร้านแมงป่องโลตัสค่ะ บิ๊กซีค่ะ
โอโลตัสเบ็กซีมีเบิร์ดค่ะพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมอุดหนุนกันนะคะไทยจังหวัดเลยนำกันเนาะค่ะค่ะดีใจค่ะน้องกลางที่ไทยจังหวัดเลยเราได้เป็นนักร้องเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนตอนน้องกลางเข้าประกวดนี่ศึกวันดูเพลงโอ้ยแม่สุรินทร์รุ่นรุ่นขนาดค่ะดูตลอดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็ได้รับความอบอุ่นจากพี่น้องบ้านเราค่ะ อบอุ่นหลายหลายค่ะ
ค่ะ
มาแสดงเวทีแรกจากการประกวดร้องเพลง แล้วก็เป็นงานแรกนะคะที่กางได้มาแสดงที่วังสะพุงนะคะ กางก็ดีใจ
ค่ะ
ดีใจมากๆ ได้มาแสดงที่บ้านเกิดตัวเองค่ะ
ค่ะมาแสดงให้พ่อแม่พี่น้องญาติธรรมเราฟังเนาะให้เบิงค่ะเบิงตัวจริงกับอยู่ในทีวีรู้สึกว่าตัวจริงสวยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวยมากๆค่ะน้องกลางโอ้เป็นสาวกรุงเทพแล้วค่ะสาวกทม
กางอยู่เชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังทำงานประจำอยู่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ได้ออกคอนเสิร์ต
ก็มีช่วงนี้ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ งานก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
โอ้
ใครจะจ้างงานก็ติดต่อได้นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สาม นะ โทรมาได้นะคะติดต่องานค่ะ
ค่ะงาน ค่ะเงินงานเกิดงานแต่ง
งานเกิดงานแต่งงานบวช
ขึ้นบ้านใหม่งานบวชโอ้ไปเบิดเนาะบ่ต้อง
ไปหมดค่ะ งานน้อยงานใหญ่ไปเบิดค่ะ
โอ้ค่ะเรื่องราคาค่าโตบ่ต้องห่วง
ค่ะ
ค่ะราคาญาติธรรม
<laughs>
<laughs> ค่ะแม่นบ่น้องกลาง
ต่อรองได้ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ค่ะต่อรองได้เนาะค่ะเนาะค่ะสมมุติว่าเพิ่นฮ้องจากห้าแสนเสียต่อเพิ่นจากสองแสนก็ได้เนาะ
<laughs>
ค่ะค่ะมีหยังอีกบ่ค่ะน้องกลางคะ
อ่า ก็ฝากติดตามผลงานเพลงกลางก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณที่
ค่ะ
อ่า รับฟังแล้วก็ติดตามผลงานเพลงกลางนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาให้ความสุขพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมของเราหนึ่งเพลงเนาะค่ะเนาะมีมีน้องน้องกอยมีหยังบ่น้องกอยคะค่ะอ่ะ
แล้วก็กำลังมีซิงเกิลใหม่นะคะ ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้แต่ยัง ยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะเป็นงานเพลงแห้งเงาแห้งคิดฮอด
ค่ะ
กับงานเพลงสู้เพื่อพ่อแม่ค่ะ
โอ้ค่ะโอ้อยากฟังเนาะค่ะเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมเราติดตามด้วยค่ะตอนนี้ออกทีวีทุกช่องนี่แบบว่าช่องวันเนาะค่ะ
ค่ะ
อ่าน้องกลางได้ออกช่องวันเนาะกับพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมเราเบิ่งดีๆเด้ค่ะเพิ่นก็มาเว้ากันโอ้น้องกลางโอ้ตื่นเต้นเออน้องกลางไทยภูกระดึงเพิ่นอยากเห็นอยากเห็นเนาะค่ะโอ้เสียดายเดี๋ยวกันงานกฐินขอเชิญนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็ยัง ยังไม่รับปากพอดีต้อง ต้องดู ดูคิวงาน แต่ว่าก็ถ้าไม่ติดอะไรก็จะพยายามมาให้ได้ค่ะ
ค่ะยังได้กะมาเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาให้ความสุขพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมให้เพิ่นมาเห็นหน้าเห็นตาเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของพระครูอุดมวรานุวัฒน์คนหนึ่งก็ได้ก็ว่าได้เนาะน้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันก็บ่มีบ่มีหยังอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีซิงเกิลอย่างใหม่ๆก็ฝากได้ผ่านขึ้นร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้าของเฮาในณขณะนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีบ่คะ
อ่า ช่วงนี้ยังยังค่ะ แต่ว่ากำลังทำอยู่แต่จะเดี๋ยวลองให้ฟังท่อนหนึ่งก็ได้ค่ะ
โอ้ยัง ค่ะ ค่ะอ่าโอเคค่ะ
เป็นงานเพลงสู้เพื่อพ่อแม่นะคะ
ค่ะเอานิดนิดนะคะ
ก้าวออกจากบ้านไปหางานที่ในเมืองหลวง พ่อแม่พี่น้องคอยห่วง ให้ห่วงห่วงกายใจด้วยนะ ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ค่ะโอ้ยเพราะมากค่ะโอ้เสียงดีจังค่ะ
จ้ะ
ฟังแล้วแม่สุรินทร์ขนคิงลุก
เป็นงานเพลงคือเขียน
ค่ะ
เอ่อ คนสู้ชีวิตสู้เพื่อพ่อกับแม่ค่ะจากปลายปากกาของอาจารย์สอนรักศักดิ์ศรีค่ะ
ค่ะผู้ใด โอ้ค่ะบ่บ่ได้เน้นว่าต้องต้องเป็นครูสลาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะครูอื่นๆก็สามารถร้องให้คือเนื้อเพลงกับเสียงเฮาไปกันได้เนาะน้องเนาะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้น้องกลางก็ได้ให้มาความสุขพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะพ่อครูดวงวรานุวัฒน์ที่ให้โอกาสน้องกลางเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็ขึ้นร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้าของเฮาค่ะมื้อนี้แม่สุรินทร์กับน้องกลางก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมเนาะค่ะเนาะค่ะกราบนมัสการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่เก่งมากจัดรายการเก่งมาก
เก่งมาก อ้าวสั่งเบาแม่ดีใจตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นน้องกลางมา
กังลงเวทีชุดกังยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะ กังมานี่เลย
เออสวยแต่งตัวพระจันทร์ชมว่าโอ้ยน้องกลางแต่งตัวสวยสวยไม่เพิ่งพูดกันตอนเที่ยงนี้นะ
ค่ะ
อ่าแต่งตัวสวยอย่างนี้แหละดีสวยดูดูในทีวีนะเนี่ยน้องนะเขาถ่าย
เออค่ะ
บ่อยบ่อยโค้ดนะโค้ดเนี่ยเดี๋ยวก็โค้ดดีใจนะลุ้นโอ้ยแม่ก็ลุ้นเหมือนกันค่ะ
ลุ้นค่ะลุ้นลุ้น ลุ้นจริงๆค่ะแม่เพราะว่าอยู่ตรงนั้นมันไม่รู้จะทำอะไรมันต้องทำอะไรสักอย่างมันกดดันแล้วมันแบบ
อ่าอ่า ตอนนี้กำลังลุ้นช่วยน้องกุ้งอยู่
อ๋อค่ะ
ค่ะเนาะน้องกุ้งเขาเป็นเด็กกตัญญูเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะค่ะอ่าขอบคุณมากนะเดี๋ยวคุยกันค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ